เทรด 5 นาทียังไงให้มีคุณภาพฟังคลิปนี้ให้จบครับผมขออนุญาตเอาตัวผมนะฮะย่อตัวลงมานะครับนะครับแล้วที่สำคัญคือวันนี้มาเอาใจสายเทรดสั้นสักหน่อยนะครับสายที่อยากจะเทรด 5 นาทีให้ดีนะครับเราจะทำแบบไหนนะครับอันดับแรกเนี่ยผมขออนุญาตนะครับ backtest กลับไปเลยไกลๆนะครับใช้ทองคำ นะครับย้อนกลับมาปี 2006 2006ว่ามันไกลไป ย้อนกลับไปไหน 2005 โอ้โหหนักเลยไปเรื่อยๆ2019 แล้วกันนะครับให้ทุกคนได้เข้าใจนะครับทอง 2019 ข้อดีของ M5 เนี่ยคืออะไรนะครับข้อดีของ M5 คือมันสามารถเป็นแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงกว่า 1 ชั่วโมงได้เอ้ย1นาทีได้ขออภัยเป็นแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงกว่า1นาทีได้นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าคุณดู backup แล้วเล่น5นาทีอ่ะอย่างน้อยอ่ะก็มีโอกาสรอดกว่าเล่น1นาทีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะบอกอย่างนี้แล้วกันเนาะการที่คุณจะเล่น time frame เล็กอย่าง M5 ให้ดีเนี่ยคุณจะต้องอ้างอิงจาก time frame ใหญ่ที่มีจำนวนแท่งเทียน M5 เยอะๆยกตัวอย่าง 15 นาทีเนี่ยถ้าเอา backup เป็น 15 นาทีนะ มันจะมี M5 เนี่ยอยู่กี่แท่งครับมี 3 แท่งนั่นหมายความว่าถ้าเราเอารุ่นใหญ่ 15 นาทีเป็น backup นะจักรวาล 15 นาทีหรือความแข็งแรงอ่ะมันจะสิ้นสุดลงหรืออะไรครับหรือแท่งรุ่นพี่มันจะจบลงภายในเท่าไหร่3แท่งของ M5 นั่นหมายความว่าจักรวาลมันจบเร็วไหมจบเร็วนั่นหมายความว่ามันพื้นที่การที่แบบพื้นที่การสั่นไหวมันสูงถูกต้องไหมเพราะว่ารุ่นพี่มันจบง่าย แต่ถ้าเกิดว่า4ชั่วโมงเนี่ยโอ้โหต้องใช้หลายแท่งมากๆ M5 ค่อยปิด ถูกต้องไหมนั่นหมายความว่าโอ้โหต่อให้ M5 มันจะเปลี่ยนไปทางไหนก็ตามแต่ 4 ชั่วโมงบอกลงสุดท้าย M5 ที่มันผิดทางมันก็จะกลับลงมาตาม4ชั่วโมงเก็ตภาพไหมอย่างเช่นผมจะเอา4ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เป็นเทรนอะไร ขาลงชัดเจนแล้วที่สำคัญคือการขึ้นแบบนี้ขึ้นไม่จริงใช่ไหมเรารู้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเห็นแล้วครับว่า M5 ขึ้นมาแบบนี้เราก็สามารถอะไรครับสามารถที่จะเล่น sell ได้แต่คำถามคือมันจะมีปัจจุบันที่บอกว่าปัจจุบันบอกว่าตอนนี้ต้องเล่นอะไรครับ เล่น buy ก่อนใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีอยู่2แบบคือถ้าคุณเป็น นะครับถ้าคุณเป็นคนเล่นปัจจุบันหรือ time frame เล็กเนี่ยคุณจะต้องเชื่อปัจจุบันก่อน แต่ผมก็จะเสริมให้อีกว่าถ้าเรา TPSL เนี่ยเราก็อาจจะต้องปรับ range TPSL ให้แคบลงมานะครับตามสัดส่วนของ time frame เพราะว่าถ้าเราไปใช้ TPSL ของ 4 ชั่วโมงมาใส่ M5 โอ้โหมันก็ต้องรอแบบ 4 ชั่วโมงแล้วก็กว่าจะจบเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างเช่นอย่างนี้คำถามทำไมผมถึงเอา50 ต่อ 50มันจะมี2แบบ1แบบ fix 2มันมี3แบบ1แบบ fix 2แบบตาม price action คืออยู่หลังแนวรับอยู่หลังรับอยู่หลังอะไรอย่างเงี้ยว่าไปอยู่หลัง liquidity หรืออะไรที่เขาทำกันกับ3อยู่ที่เราสบายใจเราสบายใจที่50 จุดอย่างนี้นะหรือเราฝึกมาแล้วรู้ว่า50 จุดเนี่ยมันไม่ลงมาง่ายๆเราก็เล่นที่50 จุดแต่ TP ต้องไม่ต่ำกว่า1ต่อ1แต่ถ้าเกิดต่ำกว่า1ต่อ1คุณจะต้องมีต่ำกว่า1ต่อ1คุณจะต้องมีการซอย risk นะครับวิธีนี้ก็ต้องไปทำความเข้าใจกันเองนะครับ มาดูต่อนะครับขึ้นมาเนี่ยผมก็จะรอ ตรงนี้ฮะ buy ครับเห็นไหมว่ามันขึ้นต่อแต่ทุกคนฟังนะว่ามันไม่ใช่เทรนขาขึ้นนะมันคือเทรนขาลงนะครับเนี่ยขึ้นมาแล้วขึ้นสูงไหมขึ้นสูงครับมาดูต่อครับ ไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยนะเนี่ยตรงนี้เรา buy ได้ไหมเรา buy ได้ครับแต่หลอดอาจจะไม่ต้องใหญ่เพราะอะไรเพราะมันมีโอกาสที่จะกลับเข้าสู่เทรนหลักได้ไปเรื่อยครับ เห็นไหมพยายามขึ้นเริ่มขึ้นไม่ได้แล้วแต่ยังต้องเล่น buy อยู่นะจนเกิดเหตุการณ์นี้เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะกลับหน้าเล่นแต่เราต้องเล่นก่อนเพราะว่ามันยังไม่ firm ที่จะลงกับรุ่นพี่ จนเกิดเหตุการณ์นี้ครับ โดน SL ไหมโดนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรารอก่อนครับหรือรอให้ทำฐานรออะไรอย่างเงี้ยให้เป็นเทรนขาลงจนเกิดเหตุการณ์นี้ฮะการเทลงมาแล้วทำอะไรครับทำจุด skunk ทุกคนเห็นจุด skunk ไหมพอมันขึ้นมามันต้องติดตรงนี้ก่อนนั่นหมายความว่าอะไรครับปัจจุบันบอกว่าเฮ้ยคุณต้องตรงนี้ก่อนเล่นก่อน คุณต้องตามมันก่อนใช่ไหมใช่แต่บังเอิญว่าตรงเนี้ยมันดันตรงกับ time frame ที่เป็น time frame ใหญ่ที่เป็นเทรนขาลงมันก็มีโอกาสร่วงลงมาได้ไม้แล้วนะครับเนี่ย มองไปเรื่อยครับ น่ะได้ไม้พอดีกดตัวไหม ไม่กดครับ ไม่กดครับแต่ยังเป็นเทรนขาขึ้นนะทุกคนเห็นตรงนี้ไหมเวลามันทะลุมาตรงนี้ยังคงเล่นได้อยู่ผมก็จะรอ sell ที่ตรงนี้ครับถ้ามันขึ้นมา นะครับถ้ามันขึ้นมานะ ได้ออเดอร์เรียบร้อยครับมาดูฮะมีการกดตัวนะครับขึ้นมานะออเดอร์นี้ผมแพ้ครับเหลือออเดอร์นี้ฮะ ตอนนี้คาบเส้นท่านเอาไปมีโอกาสเป็นสีแดงครับ ไม่แดงฮะอันตรายไหมมาดูต่อครับให้จำไว้นะว่าตอนนี้คือเทรนขาลงอยู่ เห็นไหมเริ่มลงไหมเริ่มลงพอลงมาเสร็จปุ๊บผมพลาดละไม้แรก ขึ้นมาเนี่ยอันนี้อาจจะชนอะไรชนต้านด้านซ้ายมือเดี๋ยวเราอาจจะไม่เห็นหรืออาจจะมีที่ไหน มันก็เลยร่วงพอผมรู้แล้วว่าผมจะตาม time frame รุ่นพี่ใหญ่ไปผมก็ขออนุญาตรีดลงมาตรงนี้ผมไม่เห็นการพักหน้านะพร้อมกับทุกคน5 5 25 25 2 250ตรงนี้ผมไม่รู้ว่ามันจะลงมาถึงไหมแต่ที่แน่ๆมันคือเทรนขาลงอยู่ถ้ามันได้ลงแล้วมันติดเทรนมันจะมีโอกาสชูลงมาอย่างแรงถูกต้องไหมใช่เนี่ย1ต่อ1จบได้ยัง เกือบ1ต่อ2แล้ว1ต่อ2ยัง1ต่อ2แล้วแต่ผมต้องการอะไรครับ1ต่อ5ผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะการยกตัวอย่างนี้อาจจะไม่จบก็ได้ คำถามหน้างานจริงทุกคนปิดไปหรือยัง ปิดไปแล้วแต่ผมจะทำให้ดูว่าถ้าเราเป็นมืออาชีพเนี่ยเราจะต้องรอให้จบคนที่เล่น time frame 1นาทีที่เป็นสายลุยกองทุนแล้ว bet เนี่ย SL เขาแคบกว่านี้นะครับแล้วก็ไหลเลยนะครับมาดูต่อครับ กราฟกดตัวไหมบางคนปิดไปหรือยังปิดไปแล้วแต่เรายังไม่ปิดเรามาดูว่ามันจะชนได้ไหม ทำไมเราถึงจะรู้ว่าจะชนหรือไม่ชนเราต้องไปดูรุ่นพี่ใหญ่ว่ามันชูดถึงไหมเพราะว่าเราตอบไม่ได้ AM5 เพราะมันติดรับสำคัญเต็มไปหมดหรือติดอะไรเนี่ยติดโซนเต็มไปหมดครับ นะครับมาดูต่อ ไปเรื่อยครับ ถ้ามันขึ้นมาเราจะมีอะไรครับเราจะมีแนวต้านตรงนี้คอยช่วยเหลือเราอยู่นะครับตอนนี้แนวต้านใหม่มี2ที่ ไปเรื่อยครับเห็นไหมเราเริ่มแล้วออเดอร์เราเริ่มแข็งแรงขึ้นไหมแข็งแรงเนี่ยตอนนี้ลงมา คำถามถ้าเป็นคนจริงๆเปลี่ยนไปยัง ปิดแล้ว แต่นั่นหมายความว่าถ้าเราไม่มีระบบ และเราไม่ได้เข้าใจมัน ถ้าเราเข้าใจในระบบเนี่ย ปล่อยไปเลย ถ้ากลับมาเจ้าไม่ต้องเสียใจครับ มันยิ่งตอกย้ำว่าเฮ้ยเราชนะแต่แค่มันปิดไม่ได้ เราอาจจะกันไว้ 1R 2R หรือ 1.5R สุดท้ายกลับมาก็ยังชนะ risk 1 ต่อ 1 อยู่ โอเคไหมนะครับ มาดูต่อ กราฟดันขึ้นมา เรามีออเดอร์อยู่ตรงนี้อีกนะครับ ผมก็รอเข้า sell ทำไมถึงเข้าตรงนี้อีก เพราะอะไรครับ เพราะว่ามันเป็นเทรนขาลงของ time frame ใหญ่ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราได้ออเดอร์แล้วกดตัวไหมชน TP ไหมชน TP ไม้นี่ก็ได้ แล้วไม้นี่ก็กำลังจะชน TP 1 ต่อ 5คำถามเนี่ย ตอนนี้คนเล่น buy กันมาเนี่ย โอ้โห ขึ้นมาเห็นไหมขึ้นแบบเอาไม่อยู่เนี่ย ข้อเสียของ time frame เล็กคือ false มันเยอะ false มันเยอะคืออะไร บางครั้งเนี่ยด้านซ้ายไม่มีแนวรับแนวต้านอะไรใช่ไหม แต่มันอาจจะชนอะไร FVG อาจจะชนQM อาจจะชนอะไรเงี้ยของเขาเนี่ยก็ล่วงได้ มันแล้วแต่ศาสตร์และทฤษฎี อาจจะชน Wyckoff ตรงนี้ การเด้งกลับทำ Wyckoff ออกมา เนี่ยอย่างนี้ได้นะครับ แต่ของเราก็คือว่ามันยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ และที่สำคัญเลยคือเทรนยังคงแข็งแรงกว่าสิ่งอื่นใดนะครับ บางคนปิดตรงนี้ไปแล้ว แล้วตรงนี้อะไรครับ เขาปิดไปแล้วนะเนี่ยกำลังจะถึง1ต่อ 5 แต่เราต้องการให้มันจบว่ามันจะจบไหม1ต่อ 5 เราไม่เห็นกราฟข้างหน้านะครับ ปีนี้ปี 2019มาดูนะครับ ถ้าขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไม่ผ่านตรงนี้ เส้นเหลืองเรา นั่นหมายความว่าการที่เรารีด RR แล้วเราก็เอาตรงนี้กันไว้ว่าเป็นแนวต้าน ถ้ามันกลับขึ้นมาถึง หรือมันเกินขึ้นมาเราสามารถ cut ได้ไหมเก็บ RR เข้าไป เพราะว่าเรากลัวมันได้หมด ถูกต้องไหมนะครับ ไปเรื่อยครับ กดตัวไหมกดไหมชน TP ไหมอีกนิดเดียว ผมกลัวว่าชีวิตจะยิ่งกว่าละครนะครับ ชอบกราฟมันชอบ หน้างานจริงก็ชอบแบบนี้นะครับ นะครับ ชน TP เป็นยังไงฮะ แพ้ตอนแรก ตอนนี้กลับมาหรือยังครับ กลับมาทุกบาททุกสตางค์บวกกำไรแล้วเราได้ตรงนี้ด้วยใช่ไหม ใช่ คอนเซปต์คืออะไร คอนเซปต์คือตื่นเช้ามาเจอว่าปัจจุบันบอก ถูกต้องไหมว่าเราต้องเล่นตรงไหน เราก็ต้องตามมันไป ถูกต้องไหม แต่อันเนี้ยมันเป็นเรื่องของ price action ด้วย แค่คุณรู้ว่าเจ้าบังคับหน้าเล่น มันยังไม่เพียงพอถ้าคุณรู้จัก universe และความสัมพันธ์ของวันเวลานะ ถูกต้องไหมนะครับ ซึ่งเห็นไหมว่าเอ้ย มันอาจจะมีการบังคับหน้าเล่น แต่ทำไมมันไม่ลงล่ะ เพราะ time frame อื่นมันยังไม่อนุญาต มันเป็นเรื่องของ universe นะครับ แต่ในกลุ่มเราเนี่ยพี่พงษ์ที่ว่าสอนอยู่ในกลุ่มห้องแห่งการเทรดเนี่ย ตรงนี้เขาเคลียร์เขา clean กันอยู่แล้ว ค่อยๆ ฝึกไปนะครับ อ่ะ ตอนนี้มาลงมาชน TP ไหมชน TP อ่ะมาดูต่อ แล้วคำถามตื่นเช้ามาเจอกราฟแบบเนี้ย เราต้องไปเช็ค time frame ใหญ่ที่เป็น 1 ชั่วโมงด้วย มาดู 1 ชั่วโมง โอ้โห เฉลยแล้วว่ามีการดีดกลับ นะครับ เฉลยแล้วว่ามีการดีดกลับ แต่มันยังเป็นเทรนอะไร เทรนขาลงอยู่ทุกคนนะ อ่ะ อย่างเช่น อันนี้คือเฉลยขึ้นมาเท่าไหร่นะ 125 245 125245 ให้มันขึ้นมาก่อน นะครับ125245เห็นไหมแต่ก่อนจะขึ้นติดแนวต้านตรงนี้อีก ขึ้นมาก่อน ให้ทุกคนดูตรงนี้ อันนี้คือขึ้นมา1ชั่วโมงเฉลยแล้วนะว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรง244นะครับ ให้มันขึ้นไปก่อนมันขึ้นไป244 249ประมาณนี้โอเค ทุกคนเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นไหม นะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้คือกราฟเนี่ยดีดกลับ1ชั่วโมงยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะจำไว้แต่ปัจจุบันเนี่ยมันบอกว่าอะไรปัจจุบันบอกว่าเฮ้ย you เนี่ยตอนนี้มันบังคับเล่น buy ก่อนแล้วมันเวลาลงมามันจะต้องมาเคลียร์ไอ้นี่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย you เล่น buy ไปก่อน นะครับ you เล่น buy ไปก่อนเลย TPSL ผมเหลือ60ต่อ6 64ต่อ64แล้วนะ เห็นไหมว่า TPSL ผมสั้นลงไหมสั้นลง นะครับสั้นลงนะ นะครับ โอ้โหทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นี้ครับนี่แหละผมถึงบอกว่าอะไร เจ้าบังคับหน้าเล่นเนี่ยคุณรู้ได้แต่คุณจะต้องรู้ว่ามันไหลไปกับเทรนด์เพราะฉะนั้นลองคิดภาพนะถ้าเราไม่เล่นตามนี้ถูกต้องไหมมันคืออะไรครับมันคือการที่เราไปเล่นสวนกับเจ้าไงเจ้าคือเป็นเทรนด์ขาลงอยู่อันนี้คือการเทรนด์ขาขึ้นระยะสั้นที่เราชอบพูดกันว่าเป็นการขึ้นที่ไม่จริงเดี๋ยวมันจะมีการกดตัวเพราะฉะนั้นคนที่ซอยไม้ sell อยู่นี่1 2อาจจะถูกลากใช่ไหม3ถูกลากนิดหน่อย4ตรงเนี้ยเก็บงานเรียบครับโอเคไหมมาดูต่อ ลงมาเห็นไหมคนที่ sell มาเก็บงานเรียบคนที่เล่นเนี่ย สลับไปสลับมา ซึ่งคนที่เล่น time frame เล็กต้องยอมรับข้อนี้นะครับว่าคุณอาจจะเจอสับขาหลอกแบบนี้ได้แต่ถ้าเกิดคุณเล่นตามเทรนด์คุณอาจจะโดนลากนิดหน่อยแต่สุดท้ายเก็บงานรวบได้ เขาจะ feel ไหมมาดูต่อ ออเดอร์นี้แพ้ไปแล้วแต่เราเก็บ RR มาแล้วเยอะค่อนข้างเยอะนะครับมาดูต่อครับตอนนี้ one shot เกิดแล้วเนี่ยเด้งกลับเนี่ย นะครับ one shot ได้กำไรไปแล้วนะผมเห็นนะผมรู้ว่าคนเรียน one shot ก็เห็นแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่มีจุดเข้าครับ ผมขอ run ไปเลย เฮ้ยไม่ต้อง run สุ่มไปเลยนะครับสุ่มไปเลย โหปี 2003 ดูดิกราฟยังเป็น bot อยู่เลยนะครับ ทำไมมันย้อนมาได้ไกลครับบังเอิญเป็นพรีเมียมแล้วนะครับเป็นพรีเมียมแล้วอุ้ยนี่บอกหรือเปล่านะครับ <laughs> หรือขิงนะรอเล่นแซว เนี่ยเปิดมา5นาทีอย่างเงี้ยเชื่ออย่างไม่คุณต้องเช็คนะมี1ชั่วโมงกับ4ชั่วโมงทุกคนสามารถดูได้นะครับ เป็นเทรนขาลงยังเป็นเทรนขาลงแล้วและที่สำคัญคือ4ชั่วโมงเป็นเทรนขาลงยัง4ชั่วโมงยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่1ชั่วโมงก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่30นาที นะครับเป็นเทรนขาลงนะครับตอนนี้นั่นหมายความว่าถ้าจะเล่น M5 เนี่ย ยังบังคับ sell อยู่ รอเลยครับรอ sell ข้างบนเลยครับโอ้โหไกลไปผมเอา80ต่อ80เลย นะครับ เวลายุคสมัยเปลี่ยนกราฟไม่ได้เปลี่ยนครับแต่ไอตัวเนี้ย มันเปลี่ยนเพราะอะไรครับเพราะความผันผวนเม็ดเงินมันมากขึ้นนะครับที่บอกว่าเฮ้ยทองเทรดยากขึ้น น้ำมันเทรดยากขึ้นคู่นี้เทรดยากขึ้น มันไม่ได้เทรดยากหรอกแต่มันดันมาเอา SL เราบ่อยใช่ไหมเพราะว่า TPSL เรายังตั้งเหมือนยุคสมัยเก่าอยู่ เข้าใจไหม นะครับคุณยังตั้งเหมือน ยุคสมัยเก่าอยู่นะครับคุณก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับนะฮะมาต่อนะครับ ตรงนี้เราสามารถ sell ได้ไหม sell ได้นะครับมาดูต่อนะครับ แตะแล้วก็ชน TP ไหม ชนอีกแล้ว ผมกำลังสอนให้ทุกคนอยู่กับปัจจุบันเวลาเล่นกับปัจจุบันเนี่ย มันง่ายมากแล้วเวลาติดนี่มันสบายใจเพราะอะไรครับทุกครั้งเดี๋ยวนะทุกคนเรียนไปเรื่อยๆเวลาทุกคนติดไม้นะแล้วมันขึ้นมาแถวนี้ ผมถามนิดนึงถ้าเรียนกับผมเยอะๆแล้วสิ่งที่คุณจะทำคืออะไร คุณจะออกอีกไม้หนึ่งใช่ไหมนั่นแหละนั่นหมายความว่าคุณจะภาวนาให้คุณถูกลากเพราะคุณจะได้โอกาสมากขึ้นแปลกไหมยิ่งเรียนยิ่งอยากถูกลาก ไม่ได้หมายความว่าลากไปไกลๆนะฟังให้ดีใช้วิจารณญาณนะแต่คุณรู้ดีว่าการลากที่ไม่ได้ตรงจุดของคุณคุณจะได้ไม้ที่ดีกว่าเดิมอย่างเช่นมันขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วลากนะคุณก็จะออกอีกไม้หนึ่ง ออกอีกไม้หนึ่งแล้วเวลารวบหมดเลยถูกต้องไหมแต่การทำแบบนี้ ถามว่ามีข้อดีไหมมีข้อดีที่แกสามารถเก็บรวบได้ข้อเสียคืออะไรข้อเสียมันเปลือง risk ในจังหวะเดียวเข้าใจไหมหนึ่งจังหวะควรจะเป็น1ออเดอร์เท่านั้น เข้าใจ feel ไหม คนที่เทรดแบบว่าผมเทรดมา100ไม้ครับผมเทรดมา100ไม้แต่ทำไมสถิติผมไม่ดีเลยคุณดันไปเทรด2 3 4ออเดอร์ในจังหวะเดียวมันเลยกลายเป็นว่าเห็น คุณใช้ risk เยอะมากๆแต่ในแค่จังหวะเดียวมันเลยไม่เกิดเป็นผลจริงๆแล้วเนี่ยถ้าคำว่า100ไม้คุณต้อง100ไม้ต่อ100จังหวะคุณถึงจะรู้ว่าสภาวะนั้นมันสอดคล้องกับระบบคุณหรือไม่เข้าใจ feel ไหม ผมพูดมาถึงนี้ผมว่าน่าจะโดนใจใครๆหลายๆคนเพราะว่าทุกคนเคยทำแน่ๆแล้วก็ยังทำอยู่ทุกวันนี้อย่างเช่น10ไม้คุณบอกว่าคุณชนะ9ไม้แต่เป็น9ไม้ที่ไม่จริงเพราะ3ไม้ที่ชนะมันอาจจะมาในอีกมันอาจจะมาจาก1จังหวะของคุณถูกไหมคุณแค่รัวๆมันกลายเป็นชนะ4ไม้ ถูกต้องไหมทั้งที่มันน่าจะเป็น1จังหวะต่อ1ไม้ผมพูดถูกไหม ฝึก1จังหวะต่อ1ไม้ให้ได้แล้วความเปลี่ยนแปลงในตัวเองมันจะเกิดขึ้นแล้วคุณจะเป็นคนรอได้และเข้าใจในระบบของตัวเองนะครับผมยังรอ sell อยู่ที่เดิม แต่การรอ sell เนี่ย เราจะต้องยอมรับนะครับว่า เนี่ยยิ่งแท่งมันอยู่ตรงนี้แล้วที่สำคัญเลยคือการที่เราจะเข้าตรงนี้เข้าได้ไหมเข้าได้แต่คุณจะต้องดูว่าแท่ง1ชั่วโมงมันปิดหรือยัง4ชั่วโมงมันปิดหรือยังเพราะอะไรเพราะถ้าเกิดว่าแท่ง4ชั่วโมงมันปิดปุ๊บอย่างนี้ใช่ไหมมันจะเป็นอย่างนี้ แล้วออเดอร์เราสมมตินะแล้วออเดอร์เราอ่ะมันมาอยู่ตรงกลางตรงนี้อย่างเช่นตรงนี้นะออเดอร์มันจะมาอยู่ โอเคเอาตรงนี้ ออเดอร์เรามาอยู่ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยตรงนี้นะแล้วไอ้4ชั่วโมงเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเกิดการสั่นแบบเนี้ยปุ๊บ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 เรามันจะสะบัดสองทางอ่ะซึ่งเป็น time frame ใหญ่เพราะฉะนั้นอะไรครับออเดอร์แบบเนี้ยมันจะกลายเป็นการพนันถ้าเราไม่เช็ค time frame ใหญ่ มองภาพออกไหมนะครับน่าจะมองภาพออก เนี่ยมันจะเกิดการพุ่งมาแบบนี้การพุ่งแบบนี้เฮ้ยทำไมมันเกิดเหตุการณ์นี้ time frame ใหญ่มันปิดอย่างเช่นดู1ชั่วโมงเนี่ย อันเนี้ยข้อเสียของ backtest เนี่ยคืออะไร คือมันเน็กแล้วมันปิดเลยครับทุกคนนะเนี่ยจริงๆ1ชั่วโมงมันยังไม่ปิดนะมันจะขึ้นขึ้นลงลงมันอาจจะมาเอา TP เราก่อนก็ได้ ถูกต้องไหม นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยไปเรื่อยครับ เนี่ยขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมมันยังไม่ได้จบทันทีแต่หนึ่งชั่วโมง backtest มันจบแล้วเห็นไหมมันก็มาลีลาจุดเข้าของเรา นะครับ เห็นไหมมันก็มาลีลาครับแต่สุดท้ายเป็นไงฮะ มันก็มีการร่วงลงมาบางคนปิดไปแล้ว แต่ backtest คือมันจบเลย นะครับ backtest จบเลยนะครับ ลงมาไหมลงมาบางคนปิดไปแล้วนะครับโอ้โหจนเกิดเหตุการณ์นี้เรารู้แล้วว่ามันชน SL ไหมชน SL เห็นไหมแต่1ชั่วโมงมันปิดไปแล้วเพราะฉะนั้นการเฉลยอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าเราเห็นแต่เราต้องรู้ว่าการหยักอย่างนี้มันจะเกิดขึ้นยังไงเรารู้ว่าแต่เราเข้าตรงจุดไหมตรงจุด TP 85 จบไม่ได้แต่เรารู้ว่าเป็นการอะไรครับเปิดแท่งใหม่ของ1ชั่วโมงแล้วมันดันอะไรปิดแท่งเฉยแล้วการขึ้นแบบนี้เป็นการที่ขึ้นไม่จริงแท่งต่อไปมีโอกาสเป็นสีแดงลงมา แบบนี้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นพอเรารู้แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือไอแนวต้านด้านบนทั้งหมดเนี่ยเร็วเล่นได้ ถูกต้องไหมเราเล่นได้นะครับ อยากให้มันขึ้นไปนะครับกลัวมันลงก่อนเอาพูดตรงๆนะกลัวมันลงก่อนได้ออเดอร์ยัง ได้ออเดอร์เรียบร้อยครับมาดูครับว่าจะมีการกดตัวไหมกดตัวเป๊ะเลยเห็นไหมตรงเส้นเราเกิดจากอะไรครับแท่ง1ชั่วโมงกำลังเปิดใหม่หรือเปล่าและกำลังจะย่อเป็นแท่งสี แดง นะครับมาดูต่อ กดไหม แต่เงี้ยอันตรายอยู่นะถ้าทำรับสำคัญเสร็จเนี่ยรู้เรื่องเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับถ้าทำรับสำคัญเสร็จแบบนี้ถามว่าลงไหมลงแต่จะต้องถูกดันขึ้นไปก่อนแต่มาดูซิว่าเราจะเชื่อในเทรนด์เพราะอะไรครับเพราะมันบังคับ buy เนี่ยชั่วคราวแล้วมันจะชั่วคราวจริงๆเพราะจักรวาลของ M5 เนี่ย มันสั้นจักรวาลของ M5 มันสั้นหมายความว่าอะไรมันบังคับมันก็บังคับได้แป๊บๆนะครับเพราะฉะนั้นการที่มาเล่นเจ้าบังคับแล้วเล่นใน1นาที5นาทีมันจะไม่ค่อยได้ผล นะครับบอกเลย กดตัวไหม กดตัวคนเล่นเจ้าบังคับหน้าเล่นเละเลยนะครับ นะฮะนะครับแล้วที่สำคัญเลยครับ TP ไหมออเดอร์นี้แล้วถ้าเกิดว่าเรามีกึ๋นเรารู้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะต้องเป็นสีแดงลงมาของ1ชั่วโมงเนี่ยบางคนรีด RR ลงมา เนี่ย8 3 24 8 4 32 8 5 40 เอา400เนี่ย1ต่อ5ลงมาอย่างนี้นะสมมตินะ เนี่ยก็รีดไป กันหน้าไม้ไหมบางคนกันบางคนไม่กันนะครับมาดูต่อ กดไหม กดไหมทำไมมันถึงมีโอกาสร่วงลงมาเพราะไอ้ time frame ที่มันใหญ่กว่าครับมันบังคับให้ต้องไปจบข้างล่าง โอเคไหมเห็นไหมร่วงต่อ ทำไมไม่เบรกที่รับ order block ทำไมไม่เบรกที่ตรงนี้รับสุดท้ายคนชอบบอกว่ารับสุดท้ายแล้วจะอยู่แต่ปรากฏว่า time frame 30 1 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง ไม่มีรับสุดท้ายแล้วไอ้นี่คือ clean traffic พื้นที่ว่างเปล่า เห็นไหม เข้าใจความสัมพันธ์ของมันไหมนะครับมาดูต่อ หลายคนบอกพี่จำกราฟหรือเปล่าพี่น้อง2023เอ้ยมันก็ผ่านมา2 ปีเองนะอันนี้ GU นะครับมาดูต่อนะครับแล้วทำไมกราฟถึงมีการดึงขึ้นเพราะ time frame ใหญ่มันถอดไส้ไงมันอาจจะปิดแท่งแล้วมันเปิด คำถามคือกราฟเนี่ยอันนี้ลงมาเกือบชน TP คำถามกราฟมันมีโอกาสพุ่งมาแบบนี้ได้ไหมได้คำถามครับในกรณีอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอกติ๊กตอกผมถามนะลองคิดในใจนะครับก่อนที่ผมจะเฉลยนะผมเชื่อว่าทุกคนดูแบบตั้งใจอยู่ มันมีกรณีแบบนี้ขึ้นมาได้แบบแรงๆหรือจะเป็นแบบนี้เลย ปุ๊บอย่างนี้แท่งหนึ่ง แท่งต่อมาเป็นอย่างนี้ แล้วแท่งต่อมาเป็นอย่างนี้ โดยไม่สนแนวต้านเลย ดูนะ ถ้ามันเกิดแบบนี้คือเหตุผลอะไรครับ ใบให้ใน time frame ใหญ่คือเหตุผลอะไร Day ปิดครับและเปิดแท่งใหม่และสะบัดขึ้นครับ มันเลยทำให้5 นาทีต้องเชื่อฟังว่าขึ้นไปก่อน เห็นป่ะ นะครับมาดูว่าชน TP ไหม ชน TP นี่1 ต่อ 5นะครับ เรารีดกันมาแล้วนะครับโอ้โห หลายคนบอกโอ้โหถ้าเทรดแบบนี้มันได้แค่1 ต่อ 1ไม่เลยนะครับ ท่าเนี้ยมันรีดได้มากกว่านั้น 10R ก็ได้ ถ้าคุณเข้าใจมัน นะครับเห็นไหมว่ามีความแข็งแกร่งไหมมาดูต่อครับมันยังเป็นเทรนขาลงเดี๋ยวผมจะยกเคสเราก็จะมารอ sell ตรงนี้อ่ะ เอา1 ต่อ 1ให้ดูมันจะได้จบงานเร็วๆเป็นเคสตัวอย่าง มันจะมีการพุ่งมาแรงๆเป็นสีเขียวแรงๆแต่เราต้องเข้าใจว่า day อาจจะปิดนะครับ เห็นไหม day อาจจะปิดแล้วถูกต้องไหมมีการดันขึ้นคนที่มาเล่น sell ตรงนี้ ถ้าไม่ดูให้ดีติด นะครับเรามาดูซิจะขึ้นมาไหมขึ้นมาไหมได้ออเดอร์ไหมได้เรียบร้อยครับมาดูครับ ได้ออเดอร์เสร็จแล้วปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือน่ากลัวมากนะใน M5 เนี่ยตอนนี้บอกว่าต้องเล่น buy เท่านั้นแต่เราเล่นตามเทรนด์รุ่นใหญ่บอกเสมอเราอาจจะถูกลากใช่ไหม ใช่เราต้องยอมรับว่าถ้าเราเล่นจังหวะนี้เราจะถูกลากแต่มันยังอยู่ในเทรนด์ขาลงและมี big player อยู่ตรงนี้ด้วยแต่ big player ดันอยู่ใกล้กับ SL อ่ะมาดูซิจะได้ถ้ามันขึ้นไปนะถือว่าได้เรียน big player ด้วยมันจะให้เราได้เรียนรู้หรือเปล่า ดูนะมันชน big player มันจะมีโอกาสหล่นนะเนี่ยยังไม่ถึงยังกลัวเลย <laughs> เห็นไหมกดตัวไหมกดตัว นะครับมาดูต่อ มาดูต่อนะครับ โอ้โหเห็นไหมชน big player ผมปึ๊กลงมาเลย นะครับ นะฮะ กดตัวนะครับ หลายคนบอกยิ่งเรียนอาจารย์ศัพท์แปลกๆเริ่มโผล่มาแล้ว <laughs> นะครับสับแปลกๆผม นะครับมีการกดตัวลง มาดูต่อ ผมจะได้ออเดอร์นี้แล้วชน TP ไหม ไม่กล้าขึ้นนะครับเพราะว่าอะไร มันเป็นเทรนขาลงอ่ะทุกคน มันเป็นเทรนขาลงอยู่แล้วการทุบแบบนี้มาคืออะไรครับมันอาจจะเป็น30นาทีที่บังคับให้ปิดหรือ1ชั่วโมงบังคับให้ปิดแล้วมาดูซิว่าจริงไหมนู่น30เห็นเบ้า แล้วคนที่ได้ตรงนี้นะครับคืออะไรปลายไส้ ปลายไส้คืออะไรครับคือแนวต้านสำคัญในอะไร ใน1นาที เนี่ย แนวต้านสำคัญตรงนี้ก็ได้เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยใน1นาทีเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมเนี่ยตรงเนี้ย คนที่เข้าตรงเนี้ยได้1นาทีป่ะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงเนี้ย SL เท่าไหร่ SL 60แล้วพอเรามาดูใน1ชั่วโมง ไอ้นี่ได้ปลายไส้เพราะไอ้นี่มันเล่นใน1นาทีไงวิชาปลายไส้ถูกต้องไหมนะครับเห็นไหมว่ามันกดตัวลงแล้วเราชน TP ไหม ชน TP กี่ทีละ22นาที นะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะครับเพราะว่าการสอนแบบนี้เป็นสอนแบบ next bar นะครับการสอนแบบ next bar ก็คือเป็นการ back test ที่ย้อนกลับไปศตวรรษไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ที่แน่ๆเราก็สามารถเทรดได้แบบเดิมแล้วก็ผมหวังว่าทุกคนจะเอาไปประกอบอาชีพสุจริตนะครับและที่สำคัญเลยคือเอาไปสอนแล้วก็ไปเปิดโลกใครที่ยังลงเขาเรียกว่าอยู่ในหลุมลึกนะครับยังมองไม่เห็นทางออกในการที่เทรดแค่เทรดทำกำไรอ่ะยังเทรดไม่ได้เอาเรื่องแบบนี้ไปสอนเขา นะครับเอาเรื่องแบบนี้ไปช่วยเหลือเขาซะนะครับนะครับให้เขามีแสงสว่างนะครับแล้วคุณก็จะได้บุญด้วยนะครับโอเคก็จบไปแล้วสำหรับการเรียนการสอนในวันนี้นะครับผมขอโปรโมทนะครับเหมือนเดิมนะครับนะครับคลาส Academy นะครับใครที่สนใจอยากเรียนคลาสยาวกับเรานะครับไม่ได้บังคับนะผมไม่ได้บังคับเลยแล้วแต่คนที่อยากจะเรียนนะครับใครเห็นคุณค่าของการเทรดเนี่ยแล้วอยากรู้ว่าให้มันจบกราฟเปล่าเป็นยังไงตอนนี้เรามีคลาส Academy Box Set ซึ่งไม่ใช่12ชั่วโมงแล้วนะ มันเกินไปกว่านี้แล้วนะครับแล้วก็จะถูกอัปเดตเนื้อหาเรื่อยๆนะครับจริงๆผมมีดูแลหลายกลุ่มนะครับก็ ดูแลนักเรียนไปถ้ามีเนื้อหาใหม่ก็จะอัปเดตไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับแล้วพบกันนะครับในคลิปหน้าวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับบ๊ายบายครับ